สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ว่างๆก็มาทำคลิปเล่นๆกันครับ คลิป เกี่ยวกับ พระงั่งนะครับหรือไอ้งั่ง มาดูสองพิมพ์นี้ครับ เป็นพิมพ์ พญางั่ง พญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาล เกศสั้นกับเกศยาวนะครับ สองตนนี้ พาดูเนื้อหาความสวยงามของโลหะยุคต้นๆนะครับ นี่ เป็นสององค์ที่ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับ ไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ ใช้ยังไง ใช้พกแขนที่เอวนะครับผมเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับเรื่องพวกนี้ บางคนก็บอกว่าสู้เงินไม่ได้อันนั้นก็จริงครับสู้เงินไม่ได้จริงๆครับ แต่เรามีวัตถุมงคลหรือวัตถุคุ้มครองป้องกันตัวก็เป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเสน่ห์คุ้มครอง มีเสน่ห์ในตัวของพวกนี้ ป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจได้ อย่างเช่นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์งั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับซึ่งเป็นพญางั่ง ซึ่งจะเด่นในเรื่องการคุ้มครองป้องกันมากนะครับผม เด่นไปทางพวกป้องกันคุณไสยต่างๆภูตผีปีศาจภูมิเจ้าที่ที่เฮี้ยนๆนะครับ พิมพ์นี้จะแก้อาถรรพ์ได้ครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงาม มีสร้อยสังวาลนะครับเป็นเหมือนพระราชา คนที่มีสร้อยสังวาลจะเป็นเหมือนราชานะครับผม เนื้อหาครับโลหะเนื้อทองผสม อาจจะเป็นทองดอกบวบนะครับ เนื้อทองเยอะนะครับองค์นี้ สององค์นี้จะเนื้อทองเยอะนะครับ ดูความเปล่งปลั่งของโลหะ ถ้ามีทองผสมเยอะๆมันจะเป็นผิวพรรณแวววาว คุณสมบัติของทองคือไม่ทำให้เศร้าหมองแม้เวลาจะนานเท่าไหร่ก็ไม่เศร้าหมองครับนอกจากจะนานจริงๆนะครับถึงจะขึ้นสนิม สนิมก็จะเป็นแดงๆสนิมของทอง เนื้อทองคำสนิมแดงๆมันจะผุดขึ้นของมันเองครับ มันต้องใช้ อายุนานมากนะครับผมเป็นหลายร้อยหรืออาจถึงพันปีนะครับ ทองคำมันถึงจะเป็นสนิมขึ้นได้ครับ แต่เป็นพวกโลหะทองเหลือง ทองแดง สนิมมันจะออกเขียวๆนะครับ พวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเนื้อทองผสม นี่ครับซอกตามซอกนะมันจะเป็นสนิมคราบขึ้น คราบสนิมแบบนี้ นี่ครับแดงๆคล้ำๆ ตรงนี้สวยงามนะครับ เด่นมาก อิทธิคุณนี่สุดยอดทั้งด้านเสน่ห์นะครับพวกค้าขายต่างๆ หรือ เป็น ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะ แต่ทางด้านคงกระพันก็ยังไม่ลองนะครับ ถ้าบอกว่าฝันนี่เวลาแขวนนอนแล้วฝันนะครับ ฝันว่าโดนยิงบ่อยมากครับ แขวนตรงนี้นอนด้วยครับ แต่ไม่เข้านะครับผม นี่ เดี๋ยวผมเอา ชันโลงอุดดินไว้ครับ อุดดิน ตอนนี้ผมเอาชันโลงอุดดินไว้ไม่เห็นดินครับ ดินจะเหลือประมาณนิ้ว ตรงนี้ครับ โลหะนี่ความสวยงามคือมันเรียบเนียนเสมอกันนะครับ ช่างโบราณนี่ครับ มีเกล็ดกระดีขึ้นนะครับตรงที่โดนสัมผัส นี่ครับ นี่ครับ ความละเอียดของพิมพ์นะการใช้มายาวนานนะครับผมพิมพ์ ต้นนี้ครับ ได้จากนักเลงท่านหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ
พันว่าขีดจำกัดของคนนะคะมันอยู่ที่
นี่ครับหน้าตานี่เอิบอิ่มมาก
มากกว่า สู้ต่อไปอะ
เป็นปากจะติดกันนะครับต้นนี้ วงการเขาเรียกเม้มปากนะครับผมเหมือนกระสันนะ พวกกำลังกระสันหรือ ทำท่าทางอ่อยสาวประมาณนี้ครับผมมีเสน่ห์ในตัว ไม่สมบูรณ์ 100% แต่คุณภาพหรือการใช้งานนี่สุดยอดครับ มีครูบาอาจารย์หลายท่านทักท้วงว่าสุดแรงครับตัวนี้แรงมาก ท่านมาขอชมกับผมนะครับ ทำให้ท่าน สัมผัสแล้วขนลุกนะครับผม ขนลุกขนพองครับขนตั้งครับขนหัวลุกนะครับหลายท่านครับตนองค์นี้คือองค์แรกที่ผมได้มานะครับ องค์แรกที่ได้พิมพ์นี้มานะครับผม นี่คือใช้งานมา นานแล้วครับผม หลายปีแล้วครับ แล้วองค์ต่อไปครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นของคนที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับผม นี่หลานเขาแบ่งมาให้ครับ เพราะเขาไม่ใช้ของพวกนี้นะครับผม ผมไปขอเช่าเขามานะครับ อาถรรพ์เกศสั้นนะครับ อาถรรพ์สร้อยสังวาลเกศสั้นนะครับ นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผม แขวนจนตายนะครับ แขวนติดเอวจนตายนะครับผม เขาบอกว่างั่งที่แขวนติดเอวจนตายนะครับ จะเฮี้ยนนะครับผม นี่ครับ มีคนมาถามเช่าเยอะนะครับ แต่ผมไม่ปล่อยนะครับผม ผมก็เปิดแพงหน่อยนะครับ ของรักของหวงครับ ตัวนี้ เปิดไว้ที่ 50,000 นะครับ พิมพ์นี้หายากมากครับ ไม่ค่อยเจอครับ นี่ ดูเนื้อเลยครับผม เนื้อทอง น้ำทองต่างมันจะเรียบเนียนเสมอกันนะครับ โลหะ ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะมากนะครับผม นี่คือฝีมือของช่างโบราณนะครับ สวยงามชัดเจน ความละเอียด ความคมชัดของร่องรอยต่างๆ นี่ครับ เนื้องั่งจะมีหลายเนื้อนะครับผม เป็นทองเหลืองเก่าก็มีครับ ทองเหลืองเก่าแห้งสนิท อันนั้นก็สวยงามเหมือนกันนะครับ แต่จะมีเยอะครับ แต่เนื้อพวกทองผสมจะเจอน้อยครับ พบเห็นน้อยนะ มันจะมีแต่อยู่ในพวกพิมพ์หลักๆเท่านั้นนะครับ พวกที่เป็นพญางั่งนะครับ เพราะพิมพ์พวกนี้มันจะเป็นพวกคหบดี พวกที่มีเงินเท่านั้นที่จะได้ครอบครองครับ หรือพวกที่เป็นเจ้าเมืองนะครับ ถึงจะได้ครอบครองพวกพิมพ์พญานะครับผม สร้อยสังวาล ถ้าให้ดูสร้อยสังวาลสององค์จะเหมือนกันนะครับ จุดต่างๆจะเหมือนกันมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์ จุดมันจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่สังเกตได้ครับผม ร่องรอยต่างๆ อาจจะสร้างคนละที่นะครับ แต่เป็นพิมพ์เดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็นเกศสั้น เขาตั้งใจทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะตั้งใจทำให้มันสั้นนะครับ นั้นมันเกศยาว ไอ้เกศยาวนี่สมัยก่อนพวกที่ เล่นของเล่นอะไร เขาจะใช้เกศเนี่ยครับแทงนะครับผม ไม่เหลือครับเข้าทุกรายครับโดนเกศงั่งเข้าไปครับเพราะเขาจะเลี้ยงด้วย เขาจะเซ่นด้วยประจำเดือนนะครับเอาเลือดประจำเดือนห่องั่งเก็บพกไว้ครับพวกที่เล่นของเล่นอะไรครับ นี่ แก้คุณ แก้ของแก้พวกมีวิชาอาคมได้ครับงั่งพวกนี้ นี่ พวกที่ฟันแทงไม่เข้านะครับเกศงั่งแหลมๆอย่างเงี้ยครับแทงเลยนะครับผม เขาใช้แทงเลยนะครับ นี่ ผม ของเสื่อมทันทีเลยนะครับโดนแทงเข้าไปครับเพราะเขาจะ ใช้ประจำเดือนเลี้ยงหรือเซ่นว่าเซ่นนะครับ โดนผ้าห่อประจำเดือนเข้าไปไม่เหลือแต่งั่งมันไม่เสื่อมครับ ไม่มีอะไรจะทำให้มันเสื่อมได้นะครับผมนอกจาก คุณของพระอรหันต์นะครับผู้ที่หมดกิเลสเท่านั้นนะครับมันกลัวแค่นั้นนะครับคนที่มีจิตบริสุทธิ์แค่นั้นนะครับ นี่คือ อิทธิคุณของงั่งนะครับเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านใดฟังแล้ว ชื่นชอบในวัตถุเหล่านี้ก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับผมช่วยกด หัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ หรือท่านใดเห็นว่าเป็นเรื่องงมงายก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เลื่อนผ่านไม่ต้องฟังนะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของศรัทธาและความเชื่อนะครับผม คนที่เชื่อคนที่ชอบชื่นชอบในเครื่องรางประเภทนี้ก็ กดติดตามผมได้นะครับผม ผมมีคลิปมาทำให้ลงให้ชมนะบ่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอสวัสดีครับผมพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ